อยากทำเหี้ยอะไรก็ทำพี่ ตื่นมาอีกวันใครมันจะไปจำวะ
เชี่ย
หนังไทยไอเดียดี แม้จะไม่ใหม่ แต่ก็มีมาให้ดูอยู่เรื่อยๆ ว่าด้วยเรื่องราวของชายติดลูปที่มีอิสระในช่วงเวลาของตัวเอง แล้วมันจะเป็นอย่างไร ถ้าจู่ๆลูปของเขานั้นหายไป ความคะนองบ้าบิ่นของเขากำลังส่งผลความชิบหายขนาดหนักในวันต่อมา สวัสดีวันจันทร์ ภาพยนตร์ที่บอกเล่าเรื่องราวของเอิร์ธนักศึกษาหัวดื้อที่รักสาวดาวคณะในทุกๆวันเขาจะตื่นมาในวันจันทร์และใช้ชีวิตอู้ฟู่เพราะจะทำอะไรก็ได้ยังไงพรุ่งนี้ก็ตื่นมาเป็นเหมือนเดิมจนกระทั่งเอิร์ธตัดสินใจเอาใจสาวที่ชอบโดยการเปย์ขนาดหนักและโกงข้อสอบให้แต่กลายเป็นว่าวันต่อมาเขาดันหลุดออกจากลูปวันจันทร์เกิดเป็นเรื่องราวดราม่าสุดป่วนกับการแก้ปัญหาชีวิตครั้งยิ่งใหญ่ของชายคิดน้อยหนีปัญหา
แบบมึงใครจะอยากไปด้วยวะ สร้างแต่ปัญหา
ไอเด็กเหี้ย
สิ่งแรกที่ต้องชื่นชมหนังก่อนเลยครับคือบรรดานักแสดงที่รับส่งบทบาทกันได้อย่างยอดเยี่ยมเพราะหนังแม่งโคตรธรรมดาเลยจริงๆการได้นักแสดงมาตบมุกกันเล่นอารมณ์ส่งกันไปกันมาจึงเป็นจุดเด่นของหนังไปเลยถ้าขาดการแสดงที่ดีจังหวะที่แม่นคงจะน่าเบื่อแย่ต้องขอบคุณพี่โอบกับพี่วิกเตอร์มากๆนะครับแม้จะคนละรุ่นกันเนี่ยแต่ก็แสดงได้ดีจนรู้สึกว่าพวกเขาได้เป็นเพื่อนซี้กันจริงๆ
หลุดออกมาแล้ว หนังก็จบดีวะ
ในส่วนต่อมาก็คือ Presentation ของหนังแน่นอนว่าผู้สร้างเนี่ยรู้ตัวดีว่าไอเดียหนังวนลูปเวลาไม่ใช่เรื่องใหม่ปีปีหนึ่งเนี่ยก็มีให้เห็นอยู่หลายเรื่องสวัสดีวันจันทร์เลยเลือกโชว์ความแตกต่างโดย visual ที่ตรงไปตรงมาจัดจ้านเหมือน hard sell โฆษณาทั้ง Break the Fourth Wall ทั้งการ acting แบบเล่นใหญ่ผสมผสานกับมุมกล้องและการตัดต่อแบบเวอร์วังในส่วนนี้มันก็พอที่จะบิวอารมณ์คนดูจากความน่าเบื่อของหนังได้ในระดับหนึ่ง
เคยดูหนังปะที่แม่งแบบตื่นมาในวันเดิมซ้ำๆอ่ะถ้ามึงหลุดออกมาจากวันเดิมที่มึงเคยอยู่อย่างเงี้ยทำไงอ่ะ
ในด้านของบทภาพยนตร์สวัสดีวันจันทร์มาพร้อมกับไอเดียสุด cliché แต่ message ของหนังเนี่ยลึกซึ้งกว่าที่ผมคาดเอาไว้มากๆไม่ใช่แค่หนังดูเอาบันเทิงแต่มันยังสะท้อนชีวิตตัวละครการตัดสินใจการยอมรับและการก้าวข้ามมันไปได้เป็นอย่างดีแต่ถึงอย่างนั้นประเด็นที่หนังอยากจะสื่อสารก็ไม่ได้ถูกใช้งานอย่างคุ้มค่าสวัสดีวันจันทร์เหมือนเป็นแค่หนังที่อยากจะบอกเล่าเรื่องราวของชีวิตคนคนหนึ่งที่ทำเรื่องเลวร้ายเอาไว้คนรอบข้างในชิบหายวายป่วงนำไปสู่การยอมรับแก้ไขปัญหาหนังมันอยากเล่าแค่นี้ครับแต่การที่จะขายได้มันต้องมีไอเดียมันก็เลยเอาไอเดียหนังติดลูปเข้ามาครอบเอาไว้ผม enjoy กับ part การใช้ชีวิตของตัวละครในช่วงของลูปวันจันทร์นะจังหวะมันโบ๊ะบ้าดีแต่พอถึงเวลาที่ conflict ของหนังมันเข้ามาแล้วหนังมันต้องเดินเรื่องต่อพระเอกมันหลุดจากลูปมาปุ๊บเนี่ยอะไรต่างๆนานามันล้มระเนระนาดไม่เป็นท่าไปหมดจังหวะมุกตลกก็ผิดๆถูกๆความซีเรียสจริงจังที่ควรจะไปให้สุดทางมันก็ไปไม่สุดมันมาถูกคั่นโดยจังหวะมุกตลกที่ผิดพลาดอันนี้ทำให้ผมสงสัยมากๆเลยว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง และอีกอย่างที่ผมตั้งคำถามตลอดการรับชมเลยก็คือพระเอกมันจะอยากสารภาพรักกับน้องสายไหมทำไมวะทำไมถึงอยากได้เขามาเป็นแฟนขนาดนั้นในเมื่อมันตื่นขึ้นมาอีกวันเนี่ยสุดท้ายแล้วมันกับน้องก็จะกลับสู่สถานะเดิมหรือมัน happy จนไม่อยากจะหลุดออกมาจาก loop วันจันทร์ขนาดนั้นวะคือกูยอมสารภาพรักทุกวันเลยอย่างนี้เหรอเออแปลกดีคือถ้าน้องสายไหมมันติด loop เหมือนกันเนี่ยสองตัวละครเนี่ยมันก็จะสามารถมีพัฒนาการความสัมพันธ์ในโลกที่วน loop วันจันทร์ได้อยู่ตลอดเวลาคือโลกมันจะ loop ก็ loop ไปแต่ถ้าตัวละครเอกพระเอกกับนางเอกมันรักกันแล้วมันรู้ตัวว่ามันอยู่ใน loop เนี่ยมันก็จะไปกันต่อด้านความสัมพันธ์ได้ถูกไหมเออเนี่ยผมยังพอเข้าใจได้แต่ในหนังคือพระเอกมันทำทุกอย่างขนาดเนี้ยมันทำไปทำไมวะเพราะว่ามันตื่นมาอีกทีเงินมันก็จะหมดบัญชีอีกครั้งแล้วมันก็ไปกู้เงินมาขับรถหรูใหม่จีบหญิงใหม่แบบนี้ทุกวันเลยเหรอเออไหนจะเรื่องโกงคะแนนสอบอีกคือมึงจะไปโกงให้เขาทำไมวะในเมื่อพรุ่งนี้มึงตื่นมามึงก็ต้องไปโกงให้เขาใหม่มึงก็ต้องไปสอบใหม่เออต่อให้ลูปวันจันทร์ครั้งที่สามสิบเขาจะสอบผ่านเขาจะดีใจมากรับมึงเป็นแฟนแต่พรุ่งนี้ตื่นมาครั้งที่สามสิบเอ็ดเขาก็ต้องไปสอบใหม่อยู่ดีเอองงอะ ผมไม่แน่ใจว่าผมขาดตกบกพร่องตรงไหนระหว่างดูหรือเปล่านะแต่การกระทำของตัวละครมันโคตรไม่เข้าท่าแล้วพอถึงเวลาที่มันต้องออกมาจากลูปแล้วแก้ไขปัญหาต่างๆบ้าๆบอๆที่มันทำเอาไว้เนี่ยเอออันเนี้ยผมเข้าใจได้นะเพราะว่าเออมันออกมาจากลูปวันจันทร์แล้วมันก็ต้องมีการแก้ปัญหาให้เรื่องมันเดินหน้าแหละแต่ผมแค่ไม่เข้าใจว่ามึงจะหาเรื่องใส่ตัวทำไมหรือว่ามึงไม่คิดว่าการที่มึงอยู่ในลูปแบบนี้มึงจะไม่หลุดออกมาเลยวันนึงจะอยู่ในนั้นอยากจะอยู่อย่างนั้นตลอดกาลหรือยังไงเออคือไม่คิดเผื่อไว้เลยแหละว่าวันหนึ่งมันจะหลุดลูปเนี่ยอย่างไรก็ตามครับสวัสดีวันจันทร์ก็ยังพอที่จะหาทางลงของหนังได้อยู่นำไปสู่ตอนจบที่ก็ไม่ได้น้ำเน่าเหลวไหลอะไรเลยแค่ระหว่างทางมันอาจจะมีสเปะสปะไปบ้างผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้ถือว่าทำงานออกมาได้ดีตามมาตรฐานครับอยากเล่าเรื่องอะไรก็เล่าได้เต็มที่ message ชัดเจนรสชาติของหนังก็ไม่ได้แย่นะกำลังดีแค่ไอเดียของหนังเนี่ยมันต้องมีการเก็บแผลให้ดีครับไม่งั้น plot hole ของเรื่องเนี่ยมันจะถูกจับผิดได้ง่ายมากๆซึ่งสวัสดีวันจันทร์ก็มีแผลเยอะมากๆตามระเบียบ
เมื่อไหร่มึงจะเลิกหนีปัญหาสักทีวะเอิร์ธ
อีกอย่างที่ผมแปลกแต่ชอบอ่ะก็คือสวัสดีวันจันทร์มันเอาแต่ใจว่ะเออมันอยากใส่อะไรเข้ามามันก็ใส่เลยอ่ะอยากจะเล่าอะไรมันก็เล่าเลยอ่ะอยากใส่อะไรเข้ามาก็ใส่ขนาดที่ว่ามันมีเพลงหม่องนะแจ๊อ่ะเออใครไปดูมาแล้วคือแม่งจะเข้าใจอ่ะคือมึงใส่มาเอาฮาปะเนี่ยเออแต่ก็อันนี้ไม่ได้มีอะไรผิดนะครับแค่รู้สึกว่าแบบนี้ก็ได้ว่ะการเล่าเรื่องภายในหนังมันเป็นแบบเส้นตรงฉิงมันไม่ได้มีหักมุมอะไรปัญหาที่ใหญ่เท่าภูเขาสุดท้ายหนังมันก็หาทางออกของมันได้ซึ่งเราที่มีหน้าที่เป็นคนดูเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้ครับนอกจากเออเอาเอางั้นก็เอาวะจะทำอะไรก็ทำกูมีหน้าที่ดูเดี๋ยวกูดูเองอีกอย่างคือหนังแม่งโคตรยาวเลยใช้เวลาปูเรื่องก็นานช่วงท้ายก็ขยี้แล้วขยี้อีกมันไม่ค่อยกระชับอะครับหนังมันมีส่วนที่ย้วยเยอะช่วงสามสิบนาทีแรกประมาณนี้ผมไม่แน่ใจมันเป็นสไตล์ของหนังหรืออะไรแต่ว่า สวัสดีวันจันทร์เนี่ยกว่ามันจะขึ้น Open Credit ที่เป็นเครดิตตอนที่หนังฉายอยู่อ่ะเออก็ที่จะบอกสตูดิโอผู้สร้างบอกชื่อทีมงานนักแสดงอ่ะกว่าจะบอกแม่งช้ามากคือก็รู้แหละว่าตั้งใจแต่แบบพอมันขึ้นมาแบบเนี้ยก็ทำให้ผมรู้ตัวเลยนะว่าหนังมันเล่าเรื่องช้าเนี่ยสุดท้ายนี้สวัสดีวันจันทร์เป็นหนังที่น่าเอาใจช่วยเพราะว่าค่ายเนรมิตหนังโปรโมทเรื่องนี้น้อยมากๆหน้าหนังก็ธรรมดาธรรมดาแนวทางจุดขายก็ไม่ได้ใหม่อะไรด้วยมันคือหนังที่คนดูทั่วไปสามารถมองข้ามได้เลยนะเอาจริงๆอืมเนรมิตหนังกูจะเจ๊งอีกเรื่องแล้วหรือเปล่าวะตั้งแต่มีค่ายมาก็คือโฟร์คิงกับวัยหนุ่มอะได้ตังค์อยู่สามเรื่องเองนะหนังพี่พุทธทั้งนั้นเลยด้วยที่สำคัญผมก็ไม่ได้จะซ้ำเติมอะไรหรอกที่หนังมันจะไม่ได้เงินคือไม่ได้จะตำหนิด่าทออะไรที่ความเสี่ยงขาดทุนมันสูงนะเวลาเนี้ยผมแค่เอาใจช่วยค่ายนี้มาตลอดดูทุกเรื่องดีก็ชมไม่ดีผมก็ว่ากันไปอะแต่ผมคาดหวังว่ะอยากจะเห็นหนังของผู้กำกับคนอื่นในค่ายนี้ประสบความสำเร็จบ้างเท่านั้นเองครับก็ต้องบอกแบบนี้นะว่าใครที่ชอบดูหนังไทยอยากหาหนังง่ายๆไอเดียดีๆดูเนี่ยก็ไปดูได้ครับ message หนังแข็งแรงครับไม่ได้ไปเรื่อยไม่ได้ไร้สาระด้วยเออเรียนเชิญครับสวัสดีวันจันทร์วันนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ
ซึ่งถ้าอีสายไหมแม่งยอมรับว่าแม่งโกงอ่ะก็จบไปนานแล้วหน้าด้านชิบหาย พี่เอิร์ธนี่ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรสักหน่อย
เมื่อไหร่มึงจะเลิก
สำหรับคลิปนี้ก่อนจากกันไปถ้าหากว่าชื่นชอบการนำเสนอของจังหวะจะหนังฝากกดไลค์คลิปนี้เพื่อให้คลิปนี้ขึ้นฟีด YouTube มากขึ้นกดแชร์คลิปนี้เพื่อเพื่อนๆคนรักหนังรู้จักกับจังหวะจะหนังและกดติดตามเพื่อไม่พลาดวิดีโอกับภาพยนตร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบแล้ว Movie Save Movie สวัสดีครับ